ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของพ่อเดียวนะคะพ่อเดียวคนพิการด้านสายตานะคะตาเพิ่นบอดทั้งสองข้างนะคะนนทิยาเห็นแล้วอดสงสารบ่ได้นะคะก็เลยทำบุญนำเพิ่นอดบ่ได้ที่จะขอแนวทางกับเพิ่นนะคะเพิ่นก็บอกว่าแนวทางของเพิ่นก็มีเขามีรุดนะคะถูกมั่งบ่ถูกมั่งนะคะสำหรับงวดนี้นะคะเพิ่นก็แบ่งปันมาหางเดียวโคโลนะคะนนทิยาก็อยากเป็นสะพานบุญเพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ใจบุญสายบุญอยากร่วมทำบุญกับเพิ่นนะคะสำหรับคนพิการด้านสายตานะคะหางเดียวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ พอเดียวพอเดียวปกตินนทิยามาอยู่นี่ประจำคือบ่ค่อยเห็นค่ะพ่อเป็นคนจังหวัดใดค่ะ
กสินครับ
กาฬสินธุ์อำเภอหยังค่ะพ่อ
อยู่อยู่พื้นตลาดครับ
อำเภอยางตลาดเอ่อพิการพิการตั้งแต่กำเนิดบ่พ่อ
ในตลาด
ครับผม
อื
อืม
มพ่อเดียวคนตาบอดนะคะ
พ่อพ่อมอง มองเห็นเป็นลาง ๆ แม่นบ่จ๊ะ
ครับล่างๆครับ
อ๋อ จ้ะ
อืมผู้ใดพามา
จากมอไซค์มาครับผม
จ้างมอไซค์มาเพิ่นว่า
จ้างมอไซค์มา
จ้างเขาเจ้ามาส่ง
จ้างเขาเจ้ามาส่งนี่เขาเจ้าเอาคามอไซค์เท่าไหร่พ่อ
อาจจะขาดมันเลยเดียวพอแล้ว
อืมจ้ะๆบัดนี้กลับจั่งใดล่ะบัดนี้
เอาค่าน้ำมันร้อยเดียวเมื่อตะกี้
เดี๋ยวใบายสามผมก็มาครับแล้วนะ
อ๋อบ่ายสามเพิ่นมาหับ
อ๋อๆนัดเพิ่นบ่ายสาม
ครับ
อนนทิยาทำบุญน้ำพอเดียวร้อยหนึ่งตะกี้นะคะแม่น้องระดาก็ทำบุญน้ำยี่สิบบาทนะคะ
จ้ะ
ครับผม
เพราะว่าเห็นพ่อเราพิการก็ทำบุญน้ำนะคะเอ่อได้ยินว่าพ่อรู้จักแนวทางอยู่บ่ค่ะเกี่ยวกับเลขกับเบอร์นี่มีแนวทางบ่คือได้ยินว่าสิซื้อตัวใดก็เลขว่านี่บ่ซื้อที่ว่าบอกมันบ่ค่ะปกติซื้อเอง
ชื่ออยู่
อ๋อซื้ออยู่เพิ่นว่าจ้ะ
บ่
เรียนไล่กันแล้ว
ซื้อนี่ซื้อนี่ถูกบ่
หาเด็กก็ถือหาเด็กก็บ่ถือ
อ๋อบางครั้งก็ถือห้างเที่ยก็บ่
อืม
ครับ
ถืออืมมีลูกบ่มีครอบครัวบ่
บ่มีครับผม
พ่ออยู่คนเดียวมันบ่ค่ะ
อยู่อยู่กับแม่ครับ
อืมกับแม่
อืม
หาไอ้ไปเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงเลี้ยงแม่แม่อายุเท่าใดแล้ว
เฮ้ยหกหกสิบแล้วครับผม
โอ้ แม่มัน หกสิบ แล้ว
อ๋ออ๋อแม่หกสิบอืมเป็นตั้งแต่กำเนิดเลยแมันบ่ค่ะพ่อ
ครับผม
แต่เกิดมาก็มองบ่เห็นเลยแมันบ่
บ่เห็นเลยครับผม
แต่ว่าแข้งขายังก็แข็งแรงแม่นบ่พ่อ
อืม
นะครับพ่อยางพ่อ
แข็งแข็งแรง
อ๋อ
นางในอยู่ครับ
อืม จ้ะ ๆ
อืมนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพ่อเดียวก็ติดต่อมาเด้อค่ะพ่อเดียวนี่เพิ่นเป็นคนพิการด้านสายตานะคะตาเพิ่นบอดนะคะ
คือมาเห็นแล้วเขาอยาก เราก็อยากได้ไอ้ช่วยเพิ่นเด้พี่น้องอืม
อยากซอยก็เลยอยากถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชมนะคะเพราะว่านนทิยาก็บ่ได้หาแนวทางอย่างเดียวนะคะก็ซอยเหลือด้านสังคมนะคะเพราะว่าเฮาเป็นคนของประชาชนเนาะเอ่อจังน้องแท็กเตอร์นี่ก็มีคนทำบุญนำเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ นั่นเลขบ่ต้องถามหลาย
ช่วงช่วงนี้
เห็นบ่ในเสื้อก็มีแล้วน่ะ
อืมเอ่อ
ถามหลายเลขก็ได้นะ
น้องแท็กเตอร์นะคะมีคนโอนมาอีกอยู่ท่านหนึ่งบ่ทันไปมอบเด้อค่ะน้องแท็กเตอร์แล้วพอเดียวงวดนี้จะลงทุนตัวใดสิฝาก เอฟ ซี มีเลขสองตัวหรือสามตัวจะลงทุนตัวนึงสองตัว
สองตัว สิบสอง
หางเดียว โอ้ บอกให้ได้ยินบ่
สิบสองเสื้อเลย
สิบสอง ซื้อเอาโลดเพิ่นว่า
หนึ่งสองนั่นบ่
ครับผม
อื
จ้ะ
มหนึ่งสองตัวเดียวก็รวยได้บ่
กลับนำพี่อะ
ครับผม
กลับน้ำสองหนึ่งเนาะ
หนึ่งสองสองหนึ่ง เออ
ตัวเน้นขึ้นหนึ่งสองมันบ่พ่อ
ครับผม
เน้นบนขึ้นล่าง
ล่าง
ล่างเพิ่นว่าจัดไป
เน้นล่าง บ่แน่เด้เนาะ
แม่นอันนี้อันนี้บ่รู้จักเพิ่นเด้อพี่น้องบังเอิญพ้อกันก็เลยอัน
เนาะ
อันนี้อยากอยากซอยพ่อเพิ่นแหมจ้ะ ก็บ่คิดว่าเพิ่นเออก็บ่คิดว่าเพิ่นสิมีเลขให้แหมจ้ะ
อยากเป็นสะพานบุญให้เนาะ เฮาทำบุญย่านเป็นเคลื่อน
มันจะไกลเยอะบ่ครับ
ในอำเภอห้วยเม็กเขานี่ไอ้แม่แม่เนียมเนาะ
บ่จ้ะอยู่ใกล้ๆนี่จ้ะ จ้ะ
จำแม่เนียมได้บ่แม่เนียมช่องลุงเฮงน่ะคนตาบอดลุงเฮงไปสัมภาษณ์
จ้ะ อืม
งวดแรกเข้าสามโตเลยแม่เนียมน่ะ
เอาสามตัวตรงๆเลย
เข้าสามโตงวดนั่นน่ะแม่เนียมแต่ว่าอันนี้พ่อพ่อเดียวนี่ให้แค่สองโตมันป่ะค่ะ
ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์เพิ่นไว้เนาะเราเนาะหลังไมค์
เออเดี๋ยวหลังไม่จะเอาเบอร์โทรศัพท์เนาะ
จ้ะ
อืมพ่อเดียวนะคะ คนตาบอด
ยูทูบ ผมเลย
จ้ะ
ใช่ยูทูบเบอร์ค่ะอืม มามาจากโมงแล้วพ่อเนี่ย
มาสิบโมงครับ
มาแต่สิบโมงก่อนเที่ยง
อ๋อสิบโมง
ครับผม
ช่วงนี้มันก็บ่ายแล้วนะบ่ายสองแล้ว
ลองเพลงน้ำเนี่ยลองเพลงไปน้ำเนี่ยเปิดเพลงไปน้ำเนี่ย
จ้ะ
ปกติเพิ่นจะร้องเพลงแล้วเพิ่นก็ เปิดแต่ว่านนทิยาขออนุญาตเพิ่นว่าให้เพิ่นปิดไว้นะคะเพราะว่าช่วงนี้เฮากำลังถ่ายทำคลิปอยู่ นะคะก็ทำบุญน้ำเพิ่นร้อยนึงแม่น้องอดาก็ทำบุญน้ำยี่สิบบาทนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็พอเดียวก็ติดต่อมาได้ค่ะติดต่อนนทิยาโดยตรงศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่นะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ทั้งสองเฮาก็มีแต่คนดีที่นำใจนะคะบางท่านบางคนเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นติดตามเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อหวยเนาะเพิ่นก็มักทำบุญนะคะแต่ว่าแนวทางของพอเดียวให้หนึ่งสองหางเดียว เน้นล่างมันบ่ค่ะ
ล่างเลย
แต่ว่าก็บนล่างแล้วเนาะ
จ้ะบนล่างไปเลยพี่น้องเพราะว่าเราก็บ่รู้เนาะเลขสิออกตัวใดแต่ว่า
บนล่าง
อืมเราก็กันไว้พี่น้องบนล่างไปเลย
แต่ว่าพอเดียวเพิ่นว่าเพิ่นเน้นล่างเนาะ
อืมเน้นล่างเด้อของคนเดียวเพิ่น
แต่ว่าเขาเขียนบนล่างให้เฉยๆเนาะ
จ้ะ
อืม พอเราก็อยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนะคะเพิ่นอยู่โลกมืดของเพิ่นนะคะ นะคะก็บ่มีผู้ใดอยากเป็นนะคะเพิ่นเป็นตั้งแต่กำเนิดเด้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ แล้วก็
เป็นคนตาบอดนะคะ ตาบอดตั้งแต่เป็นพิการตั้งแต่กำเนิดนะคะ
เหมือนใบซองเลย
จ้า
จ้ะ
บ่ายสองแล้ว เพลงนี้ร้องเอง
ลองเองครับ
ร้องเองบ่มีผู้ใดสอนมันบ่พ่อ
ครับผมเปิด
ฟังในโทรศัพท์ก็
เก่งนะ
ฟังโทรศัพท์เปิดไทยดนตรีกันเศร้าก็ลองเอง
ร้อง อื
จ้ะ
ม
ดีแล้วเราบ่ไปเบียดเบียนผู้ใดก็ดีแล้วล่ะจ้ะ
เอาร้องให้ฟังจากเพลงกันนะห้ามเปิดอันนี้เด้อ
เปิดเพลงได้แต่ร้องสดๆ
ร้องสดๆห้ามเปิดเพราะว่าเปิดอันเปิดเสียงดนตรีนี่บ่ได้ไหมคะเขาไอ้นี่ร้องได้บ่
อะไรก็แต่แต่แต่เศร้าไม่แห้งอยู่
อ๋อเศร้ามีแห้งอยู่
ครับเขา
มักร้องเพลงหยังบ่เนี่ย
ไม่ใช่ก็ลอง
โอ
ได้หมด
้
ไม้ไทยก็ร้องได้
ครับ
อืม
สมัครสมัครไม่ใช่ครับ อีกก็พ้นก็ไม่เป็นเรื่องพ้นอะไรก็
จ้ะ
มาไม่พี่ลมพรก็ร้องได้ป้าพระเอกตัวนี้
ที่แรกที่แรกอันพากันจอดรถปุ๊บเว้ากับแม่นนทิยาวะอยากว่าวันกะเพิ่นบ่เพิ่นเบิ่งหมอหมอดูเพิ่นจะว่า
อืม เออคิดว่าเป็นหมอดู
คิดว่าเป็นหมอดูพี่น้องที่แรกๆนะ
เอ่อ
อ๋อครับ
ผูกแขนผู้ใดผูกแขนไฮไลท์แท้เพราะฝ่ายผูกแขนสายสิญจน์น่ะ
โอ้รถ รถรถพาลงตัว
ฮะ
อ๋อ
รถพาลง
รถพาลง
รถหยังพาลง
รถมอเตอร์ไซค์ขี่ไปน้ำพระเจ้าเนาะ
อ๋ออ๋อจ้ะจ้ะ
อ้าพ่อนั่งซ้อนท้ายเพิ่นจะคนขับรถพาลง
ครับผม
อ้า
แต่แต่คนขับเลยเก็บหนัก
ว
อ๋อ
อ้าวแต่
ได้เย็บได้เย็บแค่หาเข็ม
จ้ะ
แล้วพ่อเจ็บบ่
บ่ครับผม
บ่ได้เย็บ
เย็บหาเข็มครับ
อ๋อ ยิบหาเข็มแต่ว่า
นี่นี่นี่บน
อ๋อ
อ๋อด้านนี้ด้านนี้
อ๋อยังมีแผลอยู่เลยพี่น้อง ไปหันมาดูพ่อ
นี่
อ๋อนี่นะพี่น้องแผล
รถมอไซค์พาลง
หาเข็ม
คนขับเพิ่นเมาบ่พ่อ
บ่ครับผม ลบเล็กน้อย
อ๋อ
จ้ะจ้ะ
ลบเล็กน้อยแล้วไปใส่หลักใส่หลักกิโลเลย
มา
ใส่เหล็กขาดเครื่องแล้ว
แสดงว่าเกิดเกิดเกิดมานานยังพ่อนี่จัก
อืม
จักมื้อแล้วเนี่ย
รถ
วัดศุกร์วัดศุกร์ที่แล้วครับ
อ๋อวันศุกร์ที่แล้วทะเบียนรถยังพ่อ
ทะเบียนรถอีหยัง
จำไม่ได้ครับผม
จำบ่ได้อืม
อ๋อจำบ่ได้เป็นยังนะพี่น้องเอาหนึ่งสองคนนี้แหละ
อ
หนึ่งสองสองหนึ่งนี่แหละพี่น้อง
ืมรถพาลง ให้หายไวๆเด้อค่ะเห็นเห็น <laughs> เห็นสายสิญจน์ผูกแขนเพิ่นว่ารถพาลงนะคะ
เห็นอยู่
คนขับเจ็บหนักมันบ่ค่ะแต่ว่าพอเป็นหน่อยๆยิ้มหาเข็มนะคะ
ครับผม ครับผม
นะคะแนวทางของพ่อเดี่ยวพ่อเดี่ยวคนตาบอดหรือคนพิการเนี่ยนะคะ เพิ่นเว้ารู้เรื่องทุกอย่างนะคะเพิ่นให้หนึ่งสองหางเดียวนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวหลังไมค์เขาสิขอเบอร์โทรเพิ่นไว้เด้อพี่น้อง
แมน นะคะจะขอเบอร์โทรเพิ่นติดต่อกันได้นะคะนะคะเพิ่นก็อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอยางตลาดนะพ่อเนาะ
จ้ะ
นั่นจะ
จากระยะเส้นทางไป บ้านนี่จักกิโล ไกลบ่
บ่ไกลไปเลยครับ
บ่ไกลเนาะ แต่ว่ามีเบอร์โทรติดต่อได้แม่นบ่ค่ะ
มีครับเดี๋ยวเบอร์เบอร์นี่แหละ
จ้ะจ้ะเดี๋ยวสิขอหลังไมค์เด้อจ้ะเด้อ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเช็คเอานะคะ
บ่ได้ได้ซอยกันเนาะ
ถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญนะคะเพราะแล้วก็เป็นคนพิการด้านสายตานะคะอยู่โลก
ทู่หมูบ่เช็คเบอร์ตัวใดวะ
จ้ะ
ของทู่ของทู่ไหม
ของทู
อืม
มันเช็คเบอร์มันดอกจันอิหยัง
ค่ะ สรุปแนวทางของเพิ่นก็หางเดียวโคโลเนาะ อืมขนาดเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันหายเด้อเพิ่นยังมาเนาะเพราะว่าหูเพิ่นน่ะ
แม่นจ้ะมันขยันคักพี่น้องเอ้ย
ก็ทำมาหากินแม่ก็อยู่นำกันสองแม่ลูกบ่ค่ะครอบครัวเนี่ย
ครับบ่ครับนั่น
เอามีพ่ออยู่
ครับ
อืมพ่อพิการบ่
บ่ครับ
พ่อบ่ได้พิการ แม่แม่ก็บ่ได้พิการแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่ครับผม
ครบสามสิบสองทุกอย่าง
ครับ
แต่ว่าโอ้ลูกเนาะก็เขาเอิ้นหยังก็ลูกลูกกะลูกกตัญญูเนาะ
แม่นจ้ะหาเลี้ยงพ่อแม่
ถึงเพิ่นถึงเพิ่นพิการเพิ่นก็หาเลี้ยงพ่อแม่เด้อค่ะนะคะเป็นลูกกตัญญูนะคะ พ่อแม่ก็เฒ่าแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
เพิ่นได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
เฮ็ดเฮ็ดอยู่ครับผม
อืมอยู่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะสรุปแนวทางของพ่อเดียวนี่ก็หนึ่งสองหางเดียวนะคะเพิ่นบอกว่าเน้นลางแต่ว่านนทิยามาไปบนลางเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะก็ขอให้
น่าลงทุนเด้อพี่น้องเด้อ
เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อเด้อค่ะจะได้ร่วมทำบุญซอยค่ากับน้ำเอ่อค่ากับเขาวค่าน้ำค่าไฟนะคะ นะคะ แม่นรดาว่ายืดแขนเสียเพิ่นก็หนึ่งสองบ่ได้พี่น้อง
แขนเสือพี่น้องเห็นบ่นี่
ไว้มันหอดมีหอดหนึ่งไอ้หกสาม
เนี่ย มีหนึ่งสองกับหกสามพี่น้องนี่
มีหอดหกสามพุ่นแล้ว
อ่าแต่นังนั้นมักหนึ่งสองนี่แล้วต้องลงทุนหลายพี่น้องนี่จัดหนึ่งสองเลย
เพิ่นก็บ่เว้าหลายโตเด้อเนาะเว้าหางเดียว
แม่นจ้ะ มาหางเดียวคนทุนน้อยหามพลาดเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าเลขออกตัวนี้ไปตามหาพ่อเดียวเด้อนี่
ตามหาพอเดียวแล้วไปตามหาด้วยกันเรา
โบตามหาดอกมีเบอร์โทรอยู่อ้าวขอบคุณหลายๆนะคะที่แบ่งปันให้ เอฟ ซี ส่งหมานกันแนวทางของพ่อเดียวนะคะ